ธุรกิจมันเติบโตได้มีหลายรูปแบบเนาะทางที่บริษัท
อืม
Minor เนี่ยจะแบ่งเป็น สอง แบบ Organic Growth ก็คือการเติบโตแบบเราลงทุนไปแล้ว
ครับ
การขยายสาขาของ Swensen's ไปเรื่อยๆ หรือ Pizza Company หรือ Dairy Queen เนี่ยมันเป็น
อืม
day to day มันเป็น organic growth ทีนี้มันก็จะมี inorganic growth แบบได้แบรนด์ใหม่ๆ Bonchon ที่เราอยู่ในร้านวันนี้
อืม ใช่ครับ
หรือว่าแบรนด์ Gaga ซึ่งเป็น beverage category ก็เป็นการซื้อแบรนด์เข้ามาเพื่อที่จะไปเติบโตต่อไป
อืม
เราอยากได้ new market ไปขยายภูมิภาคใหม่ๆ ธุรกิจโรงแรมเนี่ยคือการเข้าซื้อธุรกิจ เอ็น เอช Hotel Group ซึ่งเป็นธุรกิจที่ใหญ่กว่าธุรกิจโรงแรมของ Minor ก่อนที่จะเข้าซื้อเนี่ยสองเท่า ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง มันเป็นธุรกิจที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่ยุโรปทำให้ Minor Hotels ในก้าวกระโดด เป็นผู้เล่นระดับโลก ตอนนี้ที่ยุโรปเนี่ยเราเป็น operator ที่ top ห้า ของภูมิภาคยุโรป Pop Mart เนี่ยเป็น business model ที่น่าสนใจคือมันจับความน่ารักมารวมกับความตื่นเต้นของการกล่องสุ่ม ตอนนั้นเล่น
อืม
Data เยอะมาก เนื่องจากมันเป็นธุรกิจที่มาจากจีน e-commerce data มันข้อมูลมันเยอะมากเราก็เก็บแล้วเราก็เปรียบเทียบกันกับตลาดอื่น
อืม ครับ
จนตัดสินใจว่าโอเคเราทำเราก็โชคดีว่า founders เนี่ยยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย
อืม
แล้วเขาก็พร้อมที่จะร่วมทุนกับเราเป็น joint venture ทุกๆอย่างเนี่ยก่อน
ครับ
Labubu
อืม
แล้วก็มาได้ benefit ของตอน Labubu ระเบิดขึ้นมาตอนนี้ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่เป็นดาวรุ่งมากของ Minor ครับ
อืม